จันเอ๋ยจันทร์เจ้า ขอข้าวขอแกงขอแหวนทอง
ผมว่ามันรุนแรงเกินไปไม่รู้ใคร เราต้องจัดการผมยอมไม่ได้ นะมันรุนแรงเกินไปแล้วเด็กขนาด
ไม่ยุติ
นี่คน ลูกชายลูกสาวดิฉันนะถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีอบรมมาอย่างดีไม่มีทางหรอกนะที่จะเป็นนักเลงหัวไม้เป็นมาเฟียอะไรเนี่ย ฉันว่าต้องมีไอ้พวกไม่หวังดีเนี่ยที่ใส่ร้ายอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เอามองหน้าตีผมก็เหมือนกันเนี่ยทำตัวน่ารักมาตลอดทำตัวดีมาตลอดไม่เคยทำอะไรเสื่อมเสียเลยอ่ะแล้วมาตีกันอย่างเงี้ยผมรับไม่ได้นะเนี่ยนะกฎกระทรวงเขาออกมาแล้วด้วยห้ามตีใช่ไหมครับไม่สมควร
ค่ะค่ะค่ะ
จะคุยกันได้
ใจเย็นๆก่อนนะคะอย่าเพิ่งใจร้อน
เดี๋ยวนะครับเรื่องผิดไม่ผิดนะครับเดี๋ยวอาจารย์ใหญ่จะเป็นคนตัดสินนะครับกำลังพิจารณาอยู่นะครับ
ลงโทษมันแรงๆไปเลยนะครับ ตั้งแต่เปิดเทอมมาตีลูกผมจนขึ้นโรงพักมาแล้วนะครับ
ใช่ใช่ใช่อย่างนี้ต้องจัดการใช่
รุนแรงเกินไปไม่ได้แล้ว มาทำอย่างนี้มันรุนแรงคุยกันดีๆไม่ได้
เด็กทะเลาะ
คุยกันดีกว่า
ครับไม่มีอะไรหรอกครับ
จะให้เย็นได้ยังไง
เราต้องรับฟังทุกฝ่าย
อีกสักครู่คงทราบ
นายปรมี ทำไมนายถึงไม่ชกนายบรรณรส
ก็มันน่ะกำลังแกล้งนุดีอยู่ครับ
ว่าไง
ผมไม่ได้แกล้งนี่ครับ ผมแค่คุยกับน้องเขาเฉยๆอะ
ใช่ค่ะใช่พยานได้นะคะ
เอาละเอาละเอาละไม่ต้องแก้ต่างกัน นุดี เธอถูกรังแกหรือเปล่า
นุดี
เปล่าค่ะ
เห็นไหมล่ะคะ นุดีเองก็พูดออกมาแล้วว่าไม่ได้ถูกรังแก นายปรมีต่างหากเข้าไปทำร้ายเพื่อนก่อนก่อเหตุใช้ความรุนแรง
เดี๋ยวครับ ถ้าไม่มีเหตุอะ แล้วนุดีอะเอาน้ำแกงไปไล่มันรถทำไมครับ ที่นุดีไม่กล้าพูดเนี่ย เพราะพวกมันข่มขู่นุดีครับ
เฮ้ย มันจะมากไปแล้วนะเว้ย ไม่จริงนะครับคุณครู มันหาเรื่องผมก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ จริงครับจริงครับ
เฮ้ยเรื่องฉันเล่าเรื่องเมื่อวานนี้ที่แกเนี่ย
ปรามี ไม่ว่าใครจะมีเหตุผลอะไรก็ตาม ครูถือว่าพวกเธอทุกคนผิด เพราะพวกเธอน่ะก่อเหตุรุนแรงขึ้นในโรงเรียน
ใช่ครับ ผมเห็นด้วย แล้วคุณจะลงโทษเขายังไง
ตามกฎก็ต้องเฆี่ยนครับ สำหรับเด็กผู้ชาย ผมจะเป็นคนจัดการเอง
ถ้าอย่างนั้นกลุ่มนักเรียนนารีนาถเป็นหน้าที่ของคุณผกานะคะ
โอ้ย ท่านผอ.คะ ดิฉันคงต้องขอปฏิเสธดีกว่าค่ะ ดิฉันยังเข้าข้างกลุ่มบรรณรสกับบรรณรสีอยู่ทำโทษไปอาจจะหนักเบาไม่เท่ากัน อาจจะถูกค่อนแคะได้นะคะว่าไม่ยุติธรรม เพราะฉะนั้น หน้าที่นี้น่าจะเหมาะกับคนที่เขาว่าว่าตัวเองยุติธรรมมากกว่าดิฉัน คือคุณปรเมศนั่นแหละค่ะ
คุณปรเมศว่าไงคะ
ได้ครับ ไม่มีปัญหา ผมจะดูแลให้ยุติธรรมที่สุดครับ นายมนรส
นี่คุณ จะปล่อยให้มันตีลูกเราอย่างนี้เหรอ
ทำไงได้อะกฎโรงเรียนเขาเป็นอย่างเงี้ย
เราบริจาคเงินให้กับโรงเรียนได้ตั้งเท่าไหร่อ่ะเราไม่มีสิทธิ์พูดเลยเลยเหรอ
เงียบๆนะ
มานายปารมี นักเรียนหญิง มา สำหรับนักเรียนหญิงเนี่ย จะลดโทษให้นิดนึง จะถูกตีแค่3 ครั้ง
ว้ายลูกแม่ ลูกต้นรัก
คุณแม่คะโอ้คุณแม่น้องต้นรักเป็นลมไปแล้วนี่คะ หยุดตีเด็กนะคะเห็นไหมคะว่าคุณแม่เขารับไม่ได้อะ
ไม่ได้ครับ กฎก็คือกฎ
โอ้ยลดหย่อนกันไม่ได้เลยหรือไง ลูกแม่คุณแม่คะงั้นเราไปข้างนอกกันก่อนดีกว่า
คุณแม่
ไปได้ คนต่อไป
เลยไปนะคะ ใจเย็นๆค่ะคุณพี่ค่ะไม่ไหวแล้วค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ ดูสิคะลูกต้นรักของดิฉันตั้งแต่เกิดมาไม่เคยถูกลงโทษหนักขนาดนี้แล้วแกจะทนไหวเหรอคะโอ้โหจะดูสิคะไม่เลียวว่าใหญ่ขนาดนั้นน่ะโอ้ย
คุณพี่คะคุณพี่ต้องทำใจนะคะโดนตีแค่ 2-3 ทีเท่านั้นเองค่ะ
2-3 ทีหนัก
ดิฉันน่ะไม่กล้ากลับเข้าไปดูอีกแล้วนะคะช่างโหดเหี้ยมเหลือเกิน
ใช่ค่ะจริงค่ะโหดเหี้ยมจริงๆโหดเหี้ยมเหลือเกินพกานะคะทนดูแทบไม่ได้แล้วอะ ทำใจดีๆนะคะ จิตโสมค่ะคุณจิตโสมพี่ฝากดูแลคุณแม่น้องต้นรักหน่อยนะคะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยว
พี่ปากกา พี่ปากกาจะไปไหนล่ะคะเนี่ย
เอ้า ก็ กลับไปดูเขาเคี่ยนกันต่อไง นี่จะถึงคิวยายนุดีกับยายจันเจ้าแล้วนะสะใจจริงๆผู้ปกครองต้องเคี่ยนเด็กตัวเอง
ไหนพี่พกาเขาบอกว่าโหดเหี้ยมไม่กล้าดูไงครับ
นั่นน่ะสิ
นุดี
อุ้ยเดี๋ยวค่ะหยุดก่อนรอก่อนค่ะรอก่อน ต่อเลยค่ะ
เชิญ
ลูกแม่
โอ้นี่ลูกผมยังไม่ค่อยแข็งแรงอยู่ด้วยนะ
คุณรีบพาลูกส่งโรงพยาบาลเร็ว นี่คอยดูนะถ้าลูกฉันเป็นอะไรไปนะฉันจะฟ้องเรียกค่าเสียหายโรงเรียนนี้
ทั้งหมดธุระแล้วก็ กลับไปได้แล้วครับคุณพี่
ไม่ต้องมาไล่หรอกฉันไปแน่ถ้าฉันรู้ว่าไอ้โรงเรียนนี่ใช้กฎป่าเถื่อนแบบนี้กับนักเรียนอยู่ฉันไม่ส่งลูกฉันมาเรียนหรอก ไปลูก ไปนะลูกกลับบ้าน
จันเจ้า
แกนางจัน
แล้วนี่ยังมีแก่ใจพูดถึงนางครูนี่อีกเหรอ
เรื่องมันผ่านไปตั้ง17 ปีแล้วยังไม่ลืมอีกเหรอคุณ
ไม่ลืมเพราะนั่นเป็นครั้งแรกที่คุณนอกใจฉันอะ
เห็นอะไรจันเจ้า เห็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่ตึกนั้นน่ะรู้ดี เราไปพิสูจน์กันเถอะนะ
แม่ว่าไรเคยอยู่ห้องนี้ จันเจ้ามันรู้ได้ยังไง แล้วเพลงกล่อมเด็กที่มันร้องเนี่ย ก็แม่มันร้องให้ฟังตอนมันยังแบเบาะอยู่
เพราะฉันหนาวและ